คุณผู้ชมคะนอกเหนือจากการชุมนุมในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะเมื่อวานนี้คู่ขนานกันไปค่ะจังหวัดสงขลานักเรียนนักศึกษาและประชาชนรวมตัวกันแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นการต่อต้านการใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุมค่ะ ช่วงเย็นเมื่อวานนี้กลุ่มผู้ชุมนุมในจังหวัดสงขลารวมตัวกันที่ลานหน้าคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มีการผลัดเปลี่ยนกันขึ้นเวทีปราศัยเพื่อต่อต้านการใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุมที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็มีการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นะคะคัดค้านการรัฐประหารโดยอ้างว่าทำให้ประเทศต้องตกอยู่ในวังวนของเผด็จการตลอดระยะเวลา หกถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมานอกจากนี้ก็เปิดโอกาสให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการใช้อำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรมขึ้นมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วยแกนนำของผู้ร่วมชุมนุมเปิดเผยนะคะว่ากระแสการต่อต้านต่อรัฐบาลนั้นมีมากขึ้นโดยเฉพาะเมื่อมีการสลายการชุมนุมซึ่งถือว่าเป็นภาพที่รุนแรงโดยทางกลุ่มผู้ชุมนุมยืนยันข้อเรียกร้องทั้งสามข้อของคณะราษฎรและก็ย้ำว่าการจัดชุมนุมแบบดาวกระจายจะยังคงมีอยู่ต่อไปจนกว่าเป้าหมายการเรียกร้องจะสำเร็จ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะที่จังหวัดตรังค่ะกลุ่มผู้ชุมนุมรวมตัวกันที่ลานสวนทับเที่ยงในเขตเทศบาลนครตรังผู้ชุมนุมเตรียมร่มเสื้อกันฝนมาพร้อมเพรียงเลยนะคะระหว่างการชุมนุมก็มีการแสดงออกเชิงเชิงสัญลักษณ์แล้วก็เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกแล้วก็มีการนำผ้าสีขาวขนาดใหญ่มาไว้ให้เขียนข้อความถึงนายกรัฐมนตรีกิจกรรมครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบจำนวนหนึ่งมาสังเกตการณ์ด้วยค่ะ